สวัสดีครับวันนี้มาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างประจำวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ครับ วันนี้ก็มาติดตามว่าสภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศบ้านเราในวันนี้นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนแต่ก็ยังคงทำให้บริเวณภาคอีสานตอนล่างยังมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมในเช้าวันนี้นะครับบริเวณภาคอีสานตอนล่างจะเห็นว่ามีเมฆเป็นบางส่วนครับ ครับสำหรับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าในวันนี้นะครับ บริเวณภาคอีสานตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดของบ่ายวันนี้นะครับคาดว่าจะอยู่ที่ 32-36 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันพรุ่งนี้คาดว่าจะอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสครับ ครับสำหรับในช่วงนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเราก็ยังมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางแห่งนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงบ่ายสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน